เอายัง
เอาละจัดครับ
เชีย จะขยี้อะไรขนาดนั้น
แป๊บแป๊บ โอเค
อันนี้สว่างกว่า
เออนี่แหละ
ต้องถ่ายต่ำวะ
ได้
เอายัง ทำเหี้ยอะไรให้ยกหน้าแขน พี่โก้ถ่าย ขึ้น ชอบเลย ช้า ไม่ต้องรีบเอาสัก
โอยก่อนโอยก่อนวะอ่อนแอเหรอ
พอแล้วกลับแล้ว
หกสูงนี่หกสูงโชว์ดิสักทีหกสูง หกสูงโชว์ดิ
โชว์อะไร
เออเดี๋ยวดิ
ถ่ายคลิปทำไมเนี่ย ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปโชว์ดิ
จะได้ไหมเนี่ย
เอาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาดิเอาดิจัดดิ
คนก็มือไม่อยู่
เอาต่อเลยพี่ ต่อเลย เออ
ลูกสาวแพ้ด้วย เช็ด ยิงหลักมัน ฮะ ฮะ
ห้ามใหม่ดิ
ฮะ
เฮียร้อนไปเฮียร้อนแบบ
จับจับไม่ได้จับจับ เอาไม่เอาไม่ลูกเอาเลยนะ
ฉี่ เห็นหัวใจป่ะ เห็นหัวใจป่ะ
แขนกู
กูยังไม่ได้เล่นเลยเฮียมึงเล่น
อ่ะกูเล่นอีกแป๊บนึงแต่ไม่น่าได้แล้วมาแพ้นนะ
ได้เอาเลยมันไม่มีหรอก
มันไม่มันไม่ขึ้นแล้ว
บอกทฤษฎีหมดแรงไง
ทฤษฎีหมดแรงไม่เคยมีจากโลกนี้พี่พี่คิดไปเองถ้าพี่หมดแรง
มันกดไม่อยู่จริงๆ
ซ้ายไม่กล้าซ้ายเคยกระดูกร้าวมา
เออเออเออ โทษโทษโทษเอาใหม่ใหม่ใหม่อีกที
ซ้ายเขียวกระดูก
เจ็บ
ซ้ายไม่กล้า
เดี๋ยวอันหนึ่ง จัดไป
ไม่กล้า
อ้า อ้า
สามสี่ หนึ่งเร็วสองสามสี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลบดิวะ ทำอะไรวะ แล้วคนจะอัดตรงนี้
อ่ะไอ้เหี้ยมึงปล่อยกูหลบเออ
เดินโก้หลอกถ่าย เอานะ เห็นดู ตกสูงไล่ไผ่กู
เรื่องอะไรให้เหมือน
เช
เอาเรื่อง
โอเค เหลือว่ะ เหลือว่ะ มันเหลือว่ะ
ไอ้เด้อ
ได้แล้วได้แล้ว ทันปะ เอานะ อันนี้คือเสียง ความโหด
โอ้ย จัดต่อดิ จัดดิ
ลงนะ หลายคนก็สงสัยนะครับ ก็คงจะคิดว่าเป็นหุ่นที่ดีที่สุดนะครับ หรือร่างกายที่แข็งแรงที่สุดนะครับ หรือแม้แต่คนที่ฝึกท่ายากๆได้มากที่สุดนะครับ อันนั้นครับพวกคุณอาจจะคิดว่าเป็นความสำเร็จนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันยังไม่ใช่ความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ สิ่งพวกนั้นนะครับคือผลลัพธ์นะครับที่เราได้จากความสำเร็จนะครับที่เราผ่านมันมานะครับ แล้วหลายคนก็สงสัยนะครับว่าอะไรคือความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จนะครับที่ผมเข้าใจนะครับ ผมขออาสรุปสั้นๆง่ายๆเลยครับ มันคือความสำเร็จนะครับที่เรานะครับทุ่มเทนะครับในเป้าหมายนะครับ ทุกวันนะครับอดทนตื่นนอนแต่เช้านะครับ เพื่อมาออกกำลังกายนะครับ ยอมเหนื่อยนะครับในการทำแบบเดิมๆนะครับ ทุกวันนะครับ ขยันตั้งใจฝึกฝนนะครับในเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ ถึงแม้ความเหนื่อยหรือแม้นะครับ เราจะมีภาระมากมายขนาดไหนนะครับ เราก็ก้าวข้ามและแก้ไขปัญหานี้ไปได้นะครับ ทุกวันนะครับ อันนั้นนะครับคือความสำเร็จที่แท้จริงนะครับที่เราผ่านมานะครับ แล้วก็ทุ่มเทอดทนกับมันนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมานะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เราคิดในตอนแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นดีนะครับ หรือท่ายาก มันก็คือผลลัพธ์จากความสำเร็จนั่นเองนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ส่วนใครที่อยากฝึก street workout นะครับ หรืออยากออกกำลังกายแบบ street workout นะครับ พวกคุณมีความสามารถพออยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้นะครับ ผมไม่ได้แตกต่างจากคุณเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแน่นอนนะครับ ก็คือทำไม่ได้นะครับ อาจจะงง อาจจะไม่ไหวอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นเพียงแค่อุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะเจอ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝึกตามผมนะครับ ที่เพจบาร์คู่บาเดี่ยวพกพานะครับ เรามีคลิปสอนให้มากมายนะครับ ที่เพจนะครับผม ขอบคุณครับ